น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามนะที่หมู่เหล่าจิตญาณทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพม่าฝ่ายไทยก็ดีทั้งหมดสิ้นได้เคยมีต่อกันและกันมานะหรือว่า แม่ทัพในกองพลทหารลี้พลทั้งหลายที่เคยมีต่อกษัตริย์แห่งตนก็ตามนะในการผูกมัดผูกพันการให้คำสัตย์สาบานนะคำปฏิญาณตนน้ำดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาทั้งหลายนะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมาด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายนะต่อกันและกันมาหรือต่อเหล่าองค์มหาบารมีภาคส่วนขององค์มหาบารมีทั้งหลายนะเหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็ เหล่า ครอบครัวตระกูลทั้งหลายที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็เหล่าลูกหลานบริวาร นะ ลูกศิษย์สาวกทั้งหลายนะที่ เกี่ยวพันกันมาแบบไม่เหมาะไม่ควรนะด้วยการ เข็นฆ่าประหัตประหารก็ตามทีแล้วการลงโทษนะการทำทรมานทั้งหมดทั้งสิ้นการใช้ยาพิษการใช้เล่ห์กลนะในการศึกสงครามทั้งหลายการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายในการสะกดการครอบงำนะหรือกระทำต่อสัตตาวุธทั้งหลายนะแห่งตนแล้วก็ใช้ในการสะกดนะจิตญาณนะของฝั่งตรงข้ามก็ตามทีนะกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะที่ดวงจิตทั้งหลายมีต่อกันและกันมานะยังคงตกค้างจากอดีตจนถึงปัจจุบันทั้งหมดทั้งสิ้นนะความเครียดแค้นพยาบาทอาฆาตนะ ความ คำสาปแช่งทั้งหลายนะการผูกใจเจ็บทั้งหมดสิ้นที่เคยมีต่อกันและกันมานะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวล ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โส ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะพึงมีส่วน ในที่วาสนาบารมีนะในความคลี่คลายสว่างไสว นะใน ความไม่ติดขัดข้องคานะความทะลุทะลวงอำนาจ หมดเฉดเด็ดขาด นะอาถรรพ์ในการโปรดสัตว์ร่วมกับองค์มหาบารมีนะของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายนะพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส ส่วนทั่วกัน ส่วนทั่วกันในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ